กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสังสรรค์หนังสือหุ้น by investing.in.th และผู้อ่านทุกคนนะครับผม สำหรับรายการ INVESTHINK วางแผนการเงินในวันนี้ เราจะมาถกประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ หากธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย มันส่งผลต่อตราสารหนี้ และส่งผลต่อกองทุนตลาดเงินอย่างไรกันนะครับผม แล้วก็ขอสะกิดทุกคนเบาๆนะครับว่าสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของ EP ที่แล้วนะครับ ก็คือกองทุนตลาดเงินทางเลือกที่ดีกว่าเงินฝาก แล้วผมเองได้ยิงคำถามไปให้พี่ณัฐนะครับ ก็คือคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าสมมุติว่าธนาคารกลางนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย มันส่งผลต่อตราสารหนี้ที่เราลงทุนในกองทุนตลาดเงินอย่างไร และพี่ณัฐเองก็ได้ให้คำตอบมาครับ เป็นคำตอบที่ simple เรียบง่ายไม่เกิน 10 นาทีเลยครับสำหรับหัวข้อนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าตรงส่วนนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ถ้าหากว่าเรา spin off เนื้อหาตรงนี้ครับออกมาเป็นเนื้อหาแบบแยกเพื่อที่จะได้ทุกคนนะครับได้ get ถึงการที่ธนาคารกลางได้ขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับผมเอาละครับ ขอเชิญทุกคนได้มารับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ เมื่อกี้พี่ณัฐมีการจั่วมานิดนึงว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยจากธนาคารกลางอันเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางอ่ะกองทุนตลาดเงินถึงแม้ว่าจะมีการได้รับผลกระทบนิดนึงครับผมแต่อยากให้อธิบาย mechanic ครับว่าเหตุใดมันถึงทำให้ตรงส่วนนี้ครับถึงได้รับผลกระทบนะครับผมอาจจะมีการเล่าถึง EP ที่แล้วนิดนึงนะครับ สักหน่อยครับ
โอเค ยกตัวอย่างใหม่เลยก็ได้ครับ ยกตัวอย่างใหม่เลยก็ได้ สมมุติ พี่กับเอิร์ธแล้วกันนะครับ เราเป็นสองคนที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ฟังนะครับ
โอเคได้ครับ
สมมุติว่าวันนี้นะครับ เอิร์ธเอาเงิน100 บาท1 ล้านบาทเลยแล้วกันนะครับ1 ล้านบาท เอ้ยมีเงิน1 ล้านบาท
ครับ
เอาเงิน1 ล้านบาทไปซื้อตราสารหนี้ตัวหนึ่งครับ ได้อัตราดอกเบี้ยนะ อยู่ที่ 2% ต่อปี
โอเค 2% ต่อปีนะ
นะครับ 2%ต่อปีนะครับ แล้วเอิร์ธก็ภูมิใจเหลือเกินนะครับ ว่าเนี่ยเราได้อัตราดอกเบี้ยที่สูงแล้วแหละ เพราะว่าในตลาดเนี่ยมันไม่ถึง 2% เราได้ 2% ก็สบายใจ
ครับผม
นะครับวันดีคืนดีครับ เกิดการขึ้นดอกเบี้ย เกิดการขึ้นดอกเบี้ยแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าใครจะกู้เงินเนี่ยก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยตามถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สมมุติดอกเบี้ยในตลาดตอนนี้ครับ ตราสารหนี้ตัวใหม่ออกมาครับ ความเสี่ยงเท่ากัน อายุคงเหลือเท่ากันของเอิร์ธที่ถืออยู่เลยนะ เขาให้ 3%
โอ้โหมากกว่า 2% อีก
มากกว่า 2% มากกว่ากัน 1% นี่โคตรเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเอา1หารด้วย2มันคือ 50% เลยนะครับ
ใช่ครับ
มากกว่ากันเยอะมากนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเอิร์ธก็เห็นละ เฮ้ย อยากได้อ่ะ 3% อันนั้นก็อยากได้ แต่ไอ้ 2% เนี้ย ก็ใช้เงินทั้งหมดไปแล้วอะครับ ก็ต้องหาคนมาซื้อถูกไหม
นึกภาพออกครับผม
พี่ก็เป็นคนนั้นครับ พี่ก็เป็นคนนั้น พี่ก็จะไปเข้าไปซื้อละ แต่อ้าว คนที่จะเข้าไปซื้อเนี่ย เขาเห็นไหม ดอกเบี้ย 3%
เห็นครับอ่า
เห็นดิ เห็น แล้วเอิร์ธก็อยากขายใช่ไหม เพราะเอิร์ธอยากจะได้ 3% เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจะขายพี่ล้านหนึ่งพี่จะซื้อไหม
อ๋อไม่ครับพี่
พี่ก็ไม่ซื้อดิ อ๋อ เออซื้อไปก็ได้แค่2นี่ก็ต้องลดราคาให้พี่ ถูกไหมเออต้องลดราคาให้พี่
กล้าบอกครับผมโอ้
เออจนกว่าดอกเบี้ยมันจะใกล้3อ่ะพี่ถึงจะมาซื้อกับเอิร์ธ การลดราคาก็คือเอิร์ธยอมขายขาดทุนไงนั่นแหละอันแต่ว่าตัวอย่างที่ยกให้เนี่ยคือให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ แต่ของจริงเนี่ยเวลาขึ้นดอกเบี้ยเนาะอย่างที่เราเห็นเนี่ยขึ้นทีละ 0.xx% อย่างเงี้ยครับมันขึ้นทีละนิดนะครับเขาไม่ขึ้นทีละ 1% แบบโหดๆแบบนี้นะครับ มันดูรุนแรงเกินไปเนาะ แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่จะทำให้เรานึกออกครับว่าทำไมเวลาเราถือตราสารหนี้อยู่แล้วดอกเบี้ยขาขึ้น เราถึงขาดทุน ทั้งที่เราไม่ขาย บางคนก็บอกเฮ้ยผมยังไม่ขายผมถืออยู่แล้วผมขาดทุนได้ไงก็ในทางบัญชีอะครับเขาก็จะต้องบุ๊กว่ามันขาดทุนเหมือนกับเราซื้อหุ้นอะเราหุ้นลงแต่เราไม่ขายอะเราขาดทุนไหม
จริงๆก็ขาดทุนนะใช่ในทางบัญชี
เออก็ขาดทุนถูกไหมเออในทางบัญชีในพอร์ตหุ้นเราก็เห็นขาดทุนถูกไหมครับ
อืม
มันก็เหมือนกันครับคนอื่นขายเราก็ขาดทุนได้เหมือนกันแต่ถามว่าขาดทุนแล้วโอเคขาดทุนฉันขาดทุนวันนี้แล้วเอิร์ธไม่ทำอะไรครับเอิร์ธไม่ทำอะไรเอิร์ธไม่ขายตัดสินใจไม่ขายพี่นัทเพราะว่าโอ้โหถ้าขายต้องลดราคาแบบเละเทะเลยตัดสินใจไม่ขายครับถือไว้1 ล้านแล้วก็รับ 2% ต่อปีไป
ครับ
ถามว่าทุกทุกงวดทุกๆปีเนี่ยที่ผ่านไปเนี่ยเอิร์ธได้ 2%ไหม
อืม
ได้
ใช่ครับ
ได้ถ้าเขาไม่โกงถูกไหมเราคุยกันแล้วว่าเวลาลงทุนในตราสารหนี้อย่างแรกที่ต้องดูคือ
ใช่ครับ
คนที่กู้เราอะจะจ่ายเงินใช่ไหม
เราเป็นเจ้าหนี้นั่นเองครับผม
คนที่กู้ไปเนี่ยจะจ่ายเงินใช่ไหมถ้ายังจ่ายเงินอยู่แปลว่า เราก็ยังได้รับผลตอบแทนอยู่ แล้วพอมันครบอายุครับครบอายุคนที่กู้ยืมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำการ roll over roll over คือออกตราสารหนี้ชุดใหม่มาเพื่อจะ เอาไปขายต่อแล้วก็เอาเงินที่ได้มาไปคืนคนเก่า
ครับ โอ้โหมุกคลาสสิกนะครับผม
ถ้าเขาสามารถทำแบบนี้ได้เอิร์ธก็ได้เงินคืนถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเอิร์ธขาดทุนไหม
เอาจริงๆก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะยกเว้นมีเงินเฟ้อแล้วกันอ่ะเออประมาณนั้น
เออก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ขาดทุนจากการขาย
อืม
ตอนนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยแบบนี้ภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับคนที่ลงทุนในตราสารหนี้ครับเวลาดอกเบี้ยขาขึ้นตราสารหนี้โอเคราคามันลดลงก็จริงแต่ถ้าคุณถือไปเรื่อยๆไม่มีการ default ไม่มีการผิดนัดชำระหนี้เดี๋ยวราคามันก็ค่อยๆกลับมาไปลองดูสิกองทุนตราสารหนี้เนี่ยเวลามันผันผวนที่มันตกลงไปครับเดี๋ยวมันก็กลับมาเพราะกลไกมันเป็นอย่างนี้ครับยกเว้นเราไปเจอกองทุนตราสารหนี้ที่ไปลงทุนในตราสารหนี้ที่เขามีการผิดนัดชำระหนี้แบบนี้ถึงจะมีปัญหา
ครับผมโอ้
เพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนในกองทุนตราสารหนี้หรือจะเป็นตราสารหนี้รายฉบับอย่างแรกเราดูก่อนว่าคนที่กู้เงินเราไปเนี่ยตราสารหนี้คือเราเป็นเจ้าหนี้
อืม
คนที่ออกตราสารเป็นคนกู้เงินคนที่กู้เงินเราไปเนี่ยเขาจะใช้คืนเราใช่ไหมเรามั่นใจได้ใช่ไหมถ้าใช่ก็ลงทุนได้ครับถ้าไม่มั่นใจก็เลี่ยงได้ก็ดีกว่านะครับ
โอเคครับผมขอบคุณพี่นัทมากเลยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ขอฝากหนังสือจัดพอร์ตลงทุนด้วยตัวคุณเองของทางพี่ณัฐไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนไว้ด้วยนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถหาได้ตามแผงร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีอยู่ใน www.investing.in.th ซึ่งจะเป็นร้านหนังสือเพื่อนักลงทุนนั่นเอง โดยใน Investing เนี่ยเราจะรวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของนักลงทุนไว้ในที่ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือลงทุนหุ้นสายพื้นฐาน หนังสือหุ้นสายเทคนิค หนังสือแนวจิตวิทยา หนังสือแนว Mindset รวมถึงการพัฒนาตนเอง เรารวบรวมไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับ ที่นี่เพื่อ empowerment สังคมการลงทุนที่ดีต่อไปสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยาวหน่อยแต่ถ้าทุกคนชอบ ผมก็ดีใจนะครับ ไว้เจอกันในตอนต่อไป Stay healthy Stay wealthy โชคดี รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ